อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ ตีสองทุกคน เมื่อคืนนี้ หลังจากกินข้าวยาแล้วก็ปิ้งชิ้นเห็นไว้ทุกคน ปิ้งชิ้นเห็นไว้อันนี้ก็ตีสอง นอนพักผ่อนลุกมาตีสอง แต่ว่าหัวหน้าดอนเนี่ยไปการก่อนแล้วทุกคนเลยแต่ว่าห้างคนสิไปคือกัน สิไปเลาะไก่เติมนะทุกคนไปเลาะพุ่นละ ไปเลาะตามแคมด่านตีนด่านตีนดงนะทุกคนตามแลด่านแลดงไปหาฟังเสียงหมูกินมันกระบก ไปไกลเติบไปทุกคนเดินทาง ตอนนี้ก็เดินแจ้งนะคุณ แต่เขามอดกัน ตอนนี้เราก็มาห่างจากที่พักมาไกลเติบทุกคน ประมาณ สองลักปลาย แต่ว่ายังไม่ยินเสียงหมูอยู่นะ แต่เราไม่ได้เยื่องไผ่ทุกคนเราไปหาพัก ไปหาดักพังเสียงตามแก้มด่าน ไปตามเดินแจ้งเลยทุกคน แต่ว่าเวลานี้ก็สามโมง สามโมงกว่าๆแล้วทุกคน แต่เราก็สิเลาะไปเรื่อยๆนะคุณนะ ถ้าว่าเราได้ยินเสียงหมูหรือว่าใดๆเราก็จะอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะ ตอนนี้กำลัง เข้าดงโฉงมะกะบกทุกคน ดงใหญ่นะ แต่ว่า สี่โมงนะทุกคนสี่โมงเช้า ฮะตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วทุกคน แต่ยังบ่ทันพออย่างนั้นทุกคน แต่ว่ามาไกลเติบวันนี้ก็สิอ้อย อ้อยคืนนะทุกคน วันนี้อากาศปลอดโปร่งดีทุกคน อาจจะมีแดดนะมื้อนี้นะ แต่ในอยู่นี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ด่านอยู่ทุกคน ออกมาด่าน ตอนนี้ก็ พยายามกับดักก่อนทุกคน พยายามกับดักหรือว่ายามแห้วทุกคน เพราะว่าเมื่อนี้เราสิเดินทางกลับบ้านนะ ไปเมื่อเบิ่งหัวหน้าดอนเมื่อยามกับดักแล้วก็เมื่อเบิ่งเมื่อที่พัก หัวหน้าดอนไปแต่เมื่อคืนนี้บางเทื่ออาจจะยิงหมูก็เป็นได้นะทุกคน เอามาเพชร เป็นเอามาเพชรอันหัวหน้าดอนปุไว้อยู่ป่านี่แหละทุกคนเลย เป็นเอาเพชรแล้วก็จะเดินทางกลับที่พักมา เอาเดินทางฮอดโกกมาเพชรหัวหน้าดอนทุกคน เพชรเอามาเพชรก็ โอ้ถ้าจับทุกคน ยังก็ไว้นะมันยังได้จับเฉย อ่ะตอนนี้ก็มาคิดกันได้หลายเติบแล้วทุกคน นี่ก็เดินทางกลับที่พักมาหาหัวหน้าดอนนะ บางเทื่อหัวหน้าดอนอาจจะได้หมูก็มีนะมันนี่ เพราะว่าเพิ่นไปแล้วตั้งแต่บ่ายสองโมงสองโมงตีสองทุกคน ตีสองกลางคืน อ่ะเดินทางกลับทุกคน เดินทางฮอดที่พักทุกคน แต่ว่าบ่เห็นหัวหน้าดอนท่านมา เอามามาทุกคน กินข้าวได้บัดนี้หัวหน้าดอนก็มาละมาละ
กินข้าวข้าวกับข้าวเย็น
ไปหาเลาะก็บ่ได้เนาะ
อืม
เกือบ
โอ้หมูกายแห้วอยู่มื้อนี้นะ
เกือบ
เกือบเกือบเกือบได้หาม
เออ เกือบได้หามเนาะ
อืม
โอ้เสียดายเสียดาย เอา มามากินข้าวกินข้าวโคเห็นคือเก่าพี่น้อง น้ำก็ยากมันเนาะ
อืม หักไปโหลด
มันมีครบหมด
มันผลเนาะ
มันเลยเห็น
น้ำมันมันลายผลเนี่ย
ก็มันมีเยอะเจ้าไปเลย
จะพริกน้อย
อืม
หืม
ยอดโท
ถั่วเสือปีนี่ได้กินอยู่ดอกปีน เสือมันลายอยู่ งามพร้อม
อ่ะ ลูกโดดเอาบ่ลูกโดด
เนี่ย
ยาวเท่าไหร่น่ะ
อืม สดๆแบบนี้นะแซ่บ
เมื่อกัดกับส้มหมูป่าปุ๊บตะ
อืมแม่นนั่นดีนะ
สุดยอดเลยแหละ
เขาเห็ดสมมืออันสีมานี่สงสัยเป็นแล้วเนี่ยนะ
แซ่บ เป็นแล้ว พอดีแล้ว มาวัดพอดีเป็นได้กิน
อืม
ตอนนี้ก็ ปั่นกัน ซีนเห็นปั่น ปั่นกันนั้นเมื่อกินเตอร์แล้วก็เลยนี่ ปั่นแล้วเรียบร้อย แล้วก็เก็บเครื่องอุปกรณ์เดินทางกลับบ้านทุกคน ฮะตอนนี้ก็เดินทางกลับทุกคนเก็บเครื่องอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยเลย หัวหน้าดอนเดินทางเอาก่อนละเดินทางหลัง